ดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งอุปกรณ์ การแสดงส่วนควบของรถ10ล้อเข็นอ้อยเด้อครับ roll bar เด้อครับนี่
โลบาเฮ็ดเบิ ด
roll bar
เฮ็ดเบิด35,000เลยครับ
เฮ็ดเบิด35,000มื้อนี้สิขาย
20,000
20,000
ครับ
ว้าดโธ่
เหล็กไม้เลยเหล็กไม้เลยครับของไม้นี่อันนี้ทั้งหนามาเลยครับ เต็กลุมลุก
อันเอาไปใส่รุ่นไหนได้แน่นี่
ถอดออกจากฮิโน่ 3M นะครับ
ถอดออกจากกระบะฮิโน่ 3M เด้อครับนี่
ครับ ยาว 6 เมตร
ฮึบ
20
ยาว6เมตร20
แต่ว่าคันนับถาตัวนี้แล้วนี่มันอยู่ประมาณ7 เมตร 50
อ๋อ7เมตร50
ครับผมบ่เลี่ยมบ่รวมตัวนี้เด้อบ่รวมตัวนั้น
อ๋อ
ถ้ารวมตัวนี้ก็อยู่ประมาณ8 เมตร 50
เออ
ถ้ารวมหัวโลบาหัวนะ
ถ้ารวมหัวนะ
ประมาณ8 เมตรกว่า
ประมาณ8เมตร คือโตยื่นไอ้ปกหัวมัน
ครับ
นี่ครับ 20,000
20,000ครับ
เว้ย
ไปเฮ็ดพวกตักเล็กเล็กลมลุกพวกนี้ก็
ไปเฮ็ดเอาเองมันบ่ได้เด้ครับ 20,000 นี่
บ่ได้ครับบ่ได้
เอาผู้ใดสนใจหาโครง
เบิด 20,000กว่าครับ
ไปเฮ็ดใส่รถเข็นอ้อยเด้อครับเด้อ นี่เอารถมาเอาขี่รถมายกใส่ได้เลย
ยกใส่กึบเลยครับ
นี่ตัวนี้เอาออกจากรถฮีโน่ 3M เด้อครับ
ครับผม20,000 บาทเอา
20,000 บาทเลยครับนี่
ครับ
มาฮอดมาถึงมาเบิงมาเว้ามาว่ากันเบิง นี่สิว่าโอ้ยเจ้าคือขายถูกแต่ว่าค่อยตื้มให้ว่ากันไปครับ
เป็นเต็กลมลุกสัมครับ
นั่นน่ะ
เป็นเต็กพิเศษลมลุก
ล้มลุกได้พร้อม
ยามนั้นตั้งยามนั้น
หมูล้มบ่ลุกนี่คือเอาไปเผาอย่างเดียว
ยามนั้นตั้งปุ๊บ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 
<laughs> เออไม่ปลาโดมิโน
ใส่ไว้ปั๊บปั๊บ แมนครับปาโดมิโน
มา 20,000 โอ้ย
20,000ครับ
ซื้อเอารถผู้ใดอย่าไปเฮ็ดมันยาก
35,000 35,000ว่าขายเอา20,000พอ
เออ 20,000 เอาอันนี้ปุ้งกี
บุ้งกี
ติดรถฟอร์ดรถคูโบต้าได้
ติดรถฟอร์ดตักรถหยังคูโบต้าได้
เออผู้ใดถามดูเด้อถามเลี้ยวมาเอาเด้อครับนี่เด้อ
ตะกี้ห้อง25,000บ่ขายเอา18,000พอ
18,000นี่โถ
ครับ 18,000พี่น้อง
นี่เด้อครับเด้อเอาไปตักฝุ่นตักปุ๋ยเด้อครับใส่รถ
เอารถครับ ผม
ฟอร์ดรถคูโบต้านี่
ไปใส่ เฮ็ดเบิดเกือบ40,000เอาไป 28,000 พอ
มีหู โอ้ 20,000เต้
28,000 ไอ้18,000
ฮะ
18,000 เออ
18,000เออ 18,000
เบิด38,000เอาขายสิขาย28,000เอา
เออ 18,000อันนี้ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่สร้างเดิม
เมต เท่าไหร่
เมตร 82 F
เมตร 82 F แขวดิบแขวเต็ม
สายสร้าง แถวเต็มเต็ม สีบ่เคยเฮ็ด
เมตร 82
สติกเกอร์ทุกตัวยังครบ
สีบ่เคยเฮ็ดได้ย่อยพร้อม
แล้วของฝาบ่ผุมีบิดหน่อยหนึ่งอยู่
ฝาบ่ผุอันนี้บิด
บิดหน่อยหนึ่งไปดัดเอาไปดัดเอา
ธรรมดา ของใส่งาน
มันบ่ผุไปมันได้สภาพเบิ่ง
แมน
สติกเกอร์ยังครบเบิดเลย
ฝามันส่วนกันแท้ซื้อ
คน คนตาถึงได้ของดี
นี่ เท่าไหร่ตัวนี้
ซื้อมาตะกี้ก็6 5 6 หมื่นเนาะเอาไป30,000ถ้วนพอเอา
30,000ถ้วนครับมา ด่วนๆเลย
ว่าหันเจ้า32มื้อนี้30,000ถ้วน
เออ
เอา
ตะกี้ว่าขาย30กว่าพุ่นละมื้อนี้เอา 30,000อันนี้ชุดดันหนาของ
ครับ ของที่อันนี้เพิ่นเอาแล้วครับ
ตี
เพิ่นโอนเงินมาเบิดแล้ว
โอ้อันนี้ขายแล้ว
ผ่านห้างโอนเงินมาเบิดแล้ว
โอ้อันมูนี่ขายแล้วติดจองติดจอง
ยังขาด1,000
เอาขาด1,000
ครับ
ติดรถไถไง
ติดรถไถ
อันนี้โค้งของ
ไถหิงหลีเลย1,700
ไข่หลีพันจิตบ้องน้อย
ติด108แรงมา
ติด 108แรงนะ
เขียน บ่ต้องโฆษณาสินค้าตัวนี้
ไข่เฮงหลีบ่ต้องห่วง
คนใส่หูเลย คนนี้บ่ต้องโฆษณา
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
38,000ครับ
38,000ต่อรองได้
พี่น้องเอาไปใส่ติดใจเลยล่ะ
ไข่เฮงหลีของแท้ ตัวนี้โรตารี่รถใหญ่
ลอตเตอรี่สร้าง
2 เมตรเท่าไหร่
2 เมตร
2 เมตร 20
20ใบเต็มๆลูกปืนสภาพดีปึก
ใบเต็ม
ย่อยครบ
ลูกปืนแน่นย่อยครบ
45,000
45,000นี่
มา
เอามาใส่งานได้เลย
เลยครับผม
นี่ โอ้ 45,000
วิกเตอร์ระเบิดดินดาน
ของใหม่มันบ่แม่นสิ60,000พุ่นติ
78,000
78,000อันนี้ได้ย่อยพบพร้อมครบ
แม่ผมเลยครับ
ใบก็เบิ่งโลดครับนี่ใบ
ใบยังใส่เหลือหลาย
ยังใส่ได้อีกโดน
45,000
อันนี้ริปเปอร์
ลิปเปอร์อันนี้สิใส่ถังปุ๋ยได้ครับนี่
ใส่รถ
อันนี้สิใส่ถังปุ๋ยสแตนเลสสั่งถังมาเรียบร้อยแล้วสั่งถังกับมอเตอร์มา10,000
เออ
กว่าบาท
ถ้าผู้ใดสิเอาตัดริปเปอร์ก็ได้
ขายให้บ่กำไรตัวนี้ขายให้บ่กำไร
เออ ขายให้เอาไปใส่
ขายให้ไปใส่เฮ็ดให้ซื่อๆถังปุ๋ยพร้อม
เออถังปุ๋ยพร้อม มอเตอร์พร้อม
โค้งหนาซีด้วยครับใส่รถไถ50แรง
เออ 50แรงขึ้นไป
50แรง
ถึง70แรง90แรงใส่ได้
ปุ๋ยสแตนเลสกับมอเตอร์สั่งงานเมื่อ10,000 กว่าบาท เอาไป
เท่าไหร่
27,000
27,000พร้อมถังปุ๋ยพร้อมมอเตอร์
คือบ่กำไรได้นี่ขาดทุนให้อีกให้เฮ็ดให้ซื่อๆ
เออ เอาเฮ็ดให้ไปใส่อันนี้ค่ารถไถเท่าไหร่
ค่ารถไถ5,000
5,000
ยกเส้นเลยเด้
ยกเสร็จเลย5,000
ยางกระทะ
ยางกระทะ
ข้อสร้างซ่อง
คอสร้างคืบเอาไปใส่ได้เลย
ปีกแมงดาได้เบิด
ปีกแมงดาครบชุด
5,000
5,000ไหม
เซรีตะกี้ห้อง28,000 25,000เอาไป 20,000
เออ ซาลีตัวนี้20,000เล็กทั้งดุน
ช่วงนี้ให้พี่น้องไปใส่อย่างเดียว
เออเล็กทั้งดุน
บ่มีกำไรบ่เอาหยังจักอย่างให้พี่น้องไปใส่
ขายให้ เออ รถแรกแจกแถม
ครับผมให้พี่น้องไปใส่เลยตัวนี้
เอาออกไว้ให้ ไปสู่ปันกันใส่
ปันกันไปใส่ครับผมให้ไปใส่
เออ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจรถ มือสองรถ คีบรถไถรถ6 ล้อ 10 ล้อครับฝากกดติดตามนำ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเด้อครับ ผู้ใดมีรถอยู่บ้านรถ6 ล้อรถปิกอัพ จอดไว้โดนครับ บ่ได้ใส่งานเด้อ อยากซื้ออยากขายฝากได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิไปเบิ่งไปชมให้ฮอดบ้านฮอดเฮียนฮอดซอง ฝากกดติดตามนำแน่ครับเด้อ ช่องป๋าชิตคนมักรถครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ